クリクリ。
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญา วันนี้ก็มาอยู่กับรายการเปลี่ยนการ์ดให้เป็น waifu ก็ได้ อี พี ที่หนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาเปลี่ยน monster ที่เป็นสามเทพมายาครับ เปลี่ยนให้เป็น waifu กัน โดยการใช้ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ที่เราเอามาทำนี่ก็เป็นเจ้า Stable Diffusion ก็จะมี Osiris Ra แล้วก็ Obelix นะครับ มาดูครับว่าแต่ละ draft นี่มันเป็นยังไงกันบ้าง
จัดมาดิ เอาเบิ้มเบิ้มมันน่ะคือลือน่ะ
ใบแรกนี่ก็จะเป็นมังกรฟ้าโอซิริสนะครับ มีดีทง detail ครับ ไอตัวข้างหลังนี่ก็จะเป็นอักขระอะไรสักอย่างเนาะ เหมือนกับภาษาอียิปต์ มาดู draft แรกครับ อันนี้เป็น เป็นขาครับ เป็นขา รู้สึกว่าจะ render ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตรงข้างหลังก็มี detail สีเขียวครับ เหมือนกับต้นฉบับเลย draft นี้ก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามือนี่ก็จะมีความเพี้ยนไปนิดหนึ่ง ไป draft สองครับ โอ้ draft สองนี่ก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้ สวยใช้ได้เลย หลุดจากต้นฉบับไปไม่มากเท่าไหร่ มาดู draft ต่อไปครับ รอบนี้ pose ก็เปลี่ยนไปจากของเดิมโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็จะมีไอ้มังกรครับ เป็นมังกรหัวแดงๆ เทพโอซิริสกูหายไปแล้ว แต่ก็มีปีกมีอะไรอยู่เนาะ ข้างหลังก็เป็นสีเขียว รอบนี้ก็สวยใช้ได้ครับ แต่เราก็ยังไม่เลือก สุดท้ายก็มาจบที่ draft นี้นะครับ เพราะว่า detail ค่อนข้างที่จะสวย แต่มือก็ยังมีความผิดพลาดไปเล็กหนึ่งเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ เวลาเอาใส่การ์ดมันก็จะดูเล็กๆ แล้วก็สุดท้ายเราก็เอาไป enhance ครับ ทำให้มันชัดขึ้น draft นี้เป็น draft สุดท้ายครับ มาครับตัวต่อไปนี่ก็จะเป็นเทพโอเบลิกเนาะ ข้างหลังก็จะมีปีกอะไรสักอย่าง แล้วก็มีกล้ามที่แบบเบิ้มๆน่ะคือลือหน้า เราก็เลยต้องการเวอร์ชั่น waifu ที่มีความเบิ้มๆคือลือนะครับ แล้วก็ใส่ของมันไปเนาะ โดย draft แรกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีความเก็บ detail ไอ้ตรงกล้ามแขนข้างหลังเนาะ ให้มันเป็นอะไรสักอย่าง แล้วก็มีความเบิ้มๆคือลือด้วยนะครับ แต่ก็ draft นี้เราก็ทำหลุดไปครับ <laughs> ด้วยความ generate ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มาดู draft ต่อไปครับ draft ต่อไปนี่มีความเก็บ detail ข้างหลังเนาะ เป็นกล้ามแขนของโอเบลิก แล้วก็ render ไปครับ หลายๆรอบครับ ภาพนี้ก็ยังไม่ชัดครับ เราก็ render ต่อไป จนมาเป็นเวอร์ชั่นนี้ครับ คือรู้สึกพอใจแล้วนะสำหรับเวอร์ชั่นนี้แต่มือก็ยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยต้องรอเวอร์ชั่นต่อไป อ่ะ ไม่รู้ว่าจบที่ไอ้นี่หรือเปล่า แต่ก็ยังไม่จบครับ แล้วก็เพิ่มความ <laughs> ชัดขึ้นเนาะ แล้วก็มาจบที่เวอร์ชั่นสุดท้ายนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ก็ไป enchant ต่อไป detail มือก็ อาจจะขาดหายไปนิดนึงนะเพราะ เอ ไอ เรายัง train ไม่ดีเท่าไหร่ มาที่ตัวสุดท้ายครับกับมังกรปีกเทพรา เรามาดู detail ครับว่ามันห่างจากต้นฉบับไปไกลแค่ไหนครับแม่ อันนี้ก็เป็น draft ที่หนึ่งเนาะมือก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ ทั้งสองข้างเลย เราก็เลยข้ามเวอร์ชันนี้ไป แต่ภาครวมก็ใช้ได้ครับใช้ได้ แล้วก็ draft สองครับมีข้อผิดพลาดตรง มือเหมือนกัน แล้วก็มาจบที่ draft สุดท้ายครับที่เก็บ detail หัวมังกรปีกเทพรา ที่มีไอ้สีน้ำเงินบนหัวไว้ได้ เราก็เลยเลือกเวอร์ชันนี้ ถึงแม้ว่าขาจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีอีก draft หนึ่งครับ เรายังไม่เลือก ที่ไม่ได้ก็เพราะว่าไอ้ตรงหัวมังกรครับมันไม่ใช่เทพรา แล้วก็เลย ไม่เอา draft นี้ หลังจากที่เราไปทำ art มาเสร็จนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะมาทำเป็นการ์ดจริงๆเนาะขอเริ่มที่มังกรปีกเทพรากันเลย The Wing Dragon of Ra อันนี้ก็ เอาสีเหลืองครับสีเหลือง symbol นี่เป็น เอ่อเผ่าเทพครับ symbol เผ่าเทพ เผ่าครับเผ่าก็ Control C Control V ครับไปก๊อปเข้ามา ไหนวะ ไอ เผ่า เผ่าสัตว์มายา โอเค เอฟเฟก แล้วก็เลเวลครับเลเวลสิบ พลังโจมตี ไม่กำหนดสี่ พลังป้องกันไม่กำหนดสี่ แล้วก็ set ไอ ดี เค อาร์ บี ศูนย์หนึ่ง อี พี หนึ่งครับ serial number ศูนย์ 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 หนึ่ง อ่ะแล้วก็ copyright ครับลิขสิทธิ์โดย สองพันยี่สิบสาม Kuribong Channel โอเค image ยู อาร์ แอล ทีนี้ก็ไปเลือกไฟล์ครับ เลือกไฟล์ เทพรา รูปไหนวะ เทพรา จัดมาครับจัดมา เอฟเฟกอะไร แล้วก็ก๊อปเอฟเฟกมาวาง อ่า ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ก็ก๊อปมาวาง โอเค ดูดีครับดูดี มังกรปีกเทพรา แม่ อันนี้คือระดับ common เดี๋ยวเราจะเติมเป็น แบบว่า สีรุ้งครับสีรุ้งไปต่อครับต่อไปมังกรฟ้าโอซิริส มังกรฟ้าโอซิริส เปลี่ยน ชื่อครับเปลี่ยนเป็นมอนส้มแล้วก็พลังนี่เป็น x ศูนย์ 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 แล้วก็ x ศูนย์ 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 กูเปลี่ยนเป็นภาษา <laughs> กูเปลี่ยนชื่อเป็นไอ้นี่ได้ไหมเปลี่ยนเป็นโอซิริสดีกว่าแม่ ทวงคืนครับทวงคืน ทวงคืนชื่อเดิมถ้าเราดูในมังงะมันจะชื่อว่า The Sky Dragon of Osiris เว้ย อ่ะคืนชื่อเดิมให้ครับโอ ซิริส ใช่ป่าวะ อ่ะ The Sky Dragon of Osiris แล้วก็โอเบลิกนะครับโอเบลิกก็ไม่ใช่โอเบลิก The Tormentor แล้วชื่อโอเบลิกมันชื่อว่าอะไรวะ The Giant ครับ Giant So Soldier of Obelisk น่าจะชื่อนี้ ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ ชื่อนี้ครับในมังงะ อันนี้เป็นโอซิริส พลัง X แล้วก็ กับเอฟเฟกต์แป๊บ อ่ะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนชื่อโอ้เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนภาพครับเปลี่ยนภาพ ภาพไหนผ่านวะ โอ้โห มันสวยทุกดับอะครับ อ่ะ รูปนี้รูปหนึ่ง อันไหนดีกว่ากันวะเนี่ย แต่ถ้าเราเลือกดับสุดท้ายก็น่าจะเป็นไอ้เมื่อกี้นะครับ ภาพนี้เป็นไง ภาพนี้เป็นไงวะ ดูจากของเดิมครับ ของเดิมว่าไง ของเดิมมาแบบนี้ อันเก่าว่าไง อันเก่ามาแบบนี้ อันใหม่ก็ อืม คิดไม่ตกว่ะ ชอบรูปนี้ เอฟเฟกต์ มังกรฟ้าโอซิริส แล้วก็ ลุงครับ ลุง rare ก็มี common rare โอเค save ต่อไปทหารเทพยักษ์ ทหารเทพยักษ์โอเบลิก แล้วก็เอาดาบสุดท้ายมาลง สีการ์ดนี่ต้องเป็นสี ritual นะครับ มันสวยดี จะได้เหมือนเทพโอเบลิก พลัง สี่พัน แม่ ใช้ได้ครับใช้ได้ สี่พัน แล้วก็ อ้าว ลืมเปลี่ยนรหัสการ์ด save เลยครับ common แล้วก็เอาแบบวิบวับครับวิบวับ อ่า สวยครับสวย The Sky Dragon เอาไอ้เหี้ยลืม ไอ้เหี้ยลืมเปลี่ยนชื่อ มันต้องเป็น Giant Soldier ครับ ทหารเทพยักษ์ ปึ๊บ แลแบบลุงครับ แล้วก็ common ธรรมดา ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
クリクリ。